ลูกติดโซเชียล แม่ก็เครียด กลัวเปิดเทอมลูกจะเกรดตก ยังเครียดอยู่
โอ๊ย ก็คิดอยู่เนี่ยว่าจะทำยังไงดี ดูมันสิ ตื่นมาแล้วจับโทรศัพท์ทั้งวัน เนี่ย พอเปิดเทอมนะ เกรดภาษาอังกฤษมันจะตกเอา ชัดเลย
ยังจะยิ้มน่าระรื่น เอางี้
มาติว Basic Grammar กับครูดิวซี่ติวเลยนะ Basic Grammar ไง ติวอะไรนะ Basic Grammar ไง ติวอะไรนะ Basic Mama เอ้ย Grammar ไง ชัดเลย ขายของนี่ ใช่ ไหน ๆ ก็รู้ละ ขายเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ครูดิวมีคอร์สสอนภาษาอังกฤษ พื้นฐาน grammar แล้วนะคะ ไม่มีพื้นฐานแต่อยากเก่งภาษาอังกฤษ ไปติวคอร์สครูดิว Basic Grammar เลย ติวแล้วพื้นฐานแน่นใช้สอยทุกสนาม สรุป grammar ภาษาอังกฤษ 8 บทเรียน 8 ชั่วโมง เรียนจบภายใน 2 สัปดาห์ เข้าใจง่าย จำง่าย แค่ร้องเพลงตามครูดิว สนใจสมัครเรียนตอนนี้ ครูดิวมีโปรพิเศษให้ด้วยนะ ทักแชทเข้ามาเลย Basic Grammar ครูดิว รีบติวเลย ติวอะไรนะ Basic
พอไปติวเหอะ